เป็นหัวตี้เนี่ย ผมเป็นคนกำหนดเลยว่า ผมจะให้ฮีโร่แบบไหน อ่าเข้ามา โดยผมเว้นไว้ช่องหนึ่งเป็นตัวขัด ulti ซึ่งจะเป็นเต้โออ่าซึ่งจะเป็นอ่าเฉิน ซึ่งจะเป็นอะไร อ่ะ อันเนี้ยผมอ่าเว้นไว้ช่องหนึ่งเห็นไหมฮะ อ่า ซึ่งเราจะกำหนดเลยก็ได้ ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราจะให้เป็นเต้โอก็ได้ อ่า หรือตัวเนี้ยให้มันเป็นเฉินแบบหายาก หรือว่าตัวเนี้ยให้มันเป็นอ่าใครก็ได้ ซึ่งมันเป็นตัวขัด ulti บอสถูกไหม ซึ่งคุณกำหนดไปเลย ถ้าคุณกลัวล้มเหลวเนี่ย คุณอ่าหรืออ่าเป็นหัวตี้แล้วคุณเลือกฮีโร่ที่คุณต้องการเล่นได้เลย อ่า คุณจะทำสถานะหนึ่งแสนก็ได้ แต่คุณไม่ทำก็ได้ ไม่เป็นไรเนี่ยเออ สถานะเจ็ดหมื่นแปดหมื่นยังไงอ่ะ อ่า เราก็ไม่สนใจขอให้มีฮีโร่ตามเนี้ยเนี่ย เห็นไหม ตามที่ผมระบุไว้เนี่ย เนี่ยโอกาสที่มันจะล้มเหลวมันก็ มันก็ยากไง ถูกปะ อ่า เพราะเราเป็นคนระบุเองเลยว่าเราต้องการใคร ถูกไหมฮะ เราเป็นคนระบุเองเลย เราไม่ต้องกลัวเลยว่า อ่า มันจะล้มเหลวหรือว่ามันยังไง เราจะตั้งเป็นราเชล เราจะตั้งเป็นใครก็ได้ อ่ะสำหรับคนที่ประสบปัญหาเวลา อ่า เล่น ไอเขาเรียกอะไรดัน raid multi ระดับห้านะ คุณตั้งตี้เองเลย คุณเป็นหัวตี้เองเลย แล้วคุณกำหนดฮีโร่ที่คุณต้องการเองเลย โอกาสที่มันจะล้มเหลวมันก็ยาก ถูกไหมฮะ อ่า อันนี้ผมก็เลยแนะนำคุณจะตั้งสถานะก็ได้อะไรก็ได้นะฮะ มันได้หมดอ่ะ อ่า ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่ผมลองทำให้ดูเนี่ย ซึ่งอันนี้ใช้เวลาไม่นานนะฮะ อ่า ซึ่งปกติแล้วไอเนี้ยมันจะเป็นวันอาทิตย์ แต่มันมีการเล่นทุกทุกวันอ่ะ นะ ไอฮีโร่ที่ผมกำหนดเนี่ย อ่า ผมก็เลยบอกเลยว่า ผมคิดว่าฮีโร่ที่ผมกำหนดเนี่ย อ่า ขัด ulti บอสทีเดียว เกมจบ อ่ะ ถูกปะฮะ ก็คือเนี่ย เนี่ยผมกำหนดฮีโร่ไว้อย่างเงี้ย ผมคิดว่า อ่า ขัด ulti บอสทีเดียวเนี่ยเกมจบ อืม คุณไม่ต้องขัดให้มันตรงเป๊ะ คุณขัดยังไงก็ช่างเกมจบ ถูกไหมฮะ เนี่ยก็คือมันจะทำให้ อ่า เขาเรียกว่าดัน raid multi อันดับห้าเราไม่ค่อยล้มเหลว เพราะว่าถ้าเรากลัวล้มเหลว เราตั้งตี้เองเลย เรากำหนดฮีโร่เองเลย เราตั้งสถานะในการเข้าตี้ทุกสิ่งทุกอย่างเองเลย เราต้องการฮีโร่ประเภทไหน เรากำหนดไว้เลย อ่า เราต้องการตัวไหนยังไงอะไร เรากำหนดไว้เลย นะถูกไหมฮะ เนี่ยผมลองตั้งให้ดูละ เหมือนกันดัน raid ดันอ่า raid สี่ raid แปดเหมือนกันแต่ว่า ไอ้ดัน multi ระดับห้าดันเนี้ยมีคนเล่นทุกวัน นะฮะ มันสำหรับหาไอ้เนี่ยได้แปดชิ้นเนี่ย นะฮะอุปกรณ์นี่ได้เข้าเท่าไหร่ได้สิบเองนะฮะ ดีนะอ่า ซึ่งอ่าเมื่อกี้ผมตั้งให้ดูแล้วเห็นไหมล่ะ